เทวดากับปัญหาที่คาใจ หลวงพ่ออินทวายสันตุสะสโก มีเทวดาตั้งปัญหาถามกันขึ้นมาว่า ทานชนิดไหนที่เป็นเยี่ยม รสชาติไหนที่ว่ายอด ความยินดีชนิดไหนที่ว่าเป็นเลิศ และการสิ้นไปแห่งตัณหา บัณฑิตกล่าวว่าประเสริฐที่สุดเพราะอะไร ถามกันไปแต่ก็ไม่มีใครตอบได้ จนพระอินทร์ท่านได้พาเทวดาทุกชั้นมาถามพระพุทธเจ้า เมื่อพระอินทร์ถามว่าทานชนิดไหนที่เป็นเยี่ยม พระพุทธองค์ก็ตอบว่า การให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง การให้ความรู้ก็เหมือนกับคนที่ตาบอด ทำให้ตาเขาดีขึ้น ให้มองเห็นได้ การให้ธรรมะก็เหมือนกัน คนที่หลงทางไม่รู้จักดี ไม่รู้จักชั่ว ไม่รู้จักสิ่งเหมาะสมไม่เหมาะสม ไม่รู้จักสิ่งถูกต้องไม่ถูกต้อง เมื่อทำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปชี้แนวทางให้เขา แนะแนวทางให้เขา เขาเดินทางถูก จากที่เดินทางผิด พระพุทธองค์ก็ว่า คนที่แนะแนวทางที่ถูกต้องให้ธรรมะเป็นทานนั้น ชนะการให้ทั้งปวง รสอะไรที่เป็นยอด พระพุทธองค์ก็ตอบว่า รสแห่งธรรมะชนะรสทั้งปวง คือธรรมะนี้ถ้าเข้าสู่จิตใจของผู้ใด จิตใจของผู้นั้นจะมีความร่มเย็นเป็นสุข เพราะจิตใจมีเหตุผล ไม่กระเพื่อมด้วยกิเลส ราคะ โทสะ โมหะ จิตใจนิ่งสงบ ท่านจึงว่ารสแห่งธรรมะชนะรสทั้งปวง ความยินดีชนิดไหนที่ว่าเลิศ ความยินดีแห่งธรรมชนะความยินดีทั้งปวง คนที่ยินดีในธรรมจะอยู่ในหลักเหตุผลตลอด ความยินดีในธรรมจึงชนะความยินดีทั้งปวง การสิ้นไปแห่งตัณหาย่อมชนะทุกข์ทั้งปวง ตัณหาก็คือความอยากเป็นภวะตัณหา อยากนู่นอยากนี่ อยากมีความสุข อยากร่ำอยากรวย อยากสวยอยากงาม อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ หรือความไม่อยาก วิภวะตัณหา มีทุกข์เหมือนกัน เช่น ไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย ไม่อยากพลัดพราก ก็เป็นทุกข์เหมือนกัน พระพุทธองค์จึงว่า การสิ้นไปแห่งตัณหา ชนะทุกข์ทั้งปวง นี่ล่ะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือเรื่องจิตใจทั้งหมด ใจของเราเป็นเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ คือคลังของความดีความชั่ว มันเก็บไว้ในนั้นทั้งหมด อยู่ในใจของใครของเรา หลวงพ่ออินทวาย สันตุสะสโก เทวดาแปลงเป็นหญิงแก่มาใส่บาตร ท่านพระอาจารย์มั่นเคยเล่าให้เราฟังว่าดอยขม้อแห่งนี้มีปีศาจสำคัญอยู่ประจำหนึ่งตน มีฤทธิเดชชดใช้กรรมเวรเป็นเวลามานานแสนนาน ท่านได้ทรมานสั่งสอนให้ปีศาจตนนี้รู้ซึ้งถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ วันแรกที่เราขึ้นไปถึงยอดดอยไม่ได้ฉันอาหาร ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจึงหน้ามืดมีอาการวิงเวียนจะเป็นลมตลอดทั้งคืน รู้สึกว่าดอยนั้นไหวระริกระริกเหมือนรอยเรืออยู่กลางทะเลมีคลื่นลมจัด โคลงเคลงเหมือนจะล่มมิล่มแหล่ แต่จิตดีไม่รู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงหรือเกรงกลัวต่อมรณะภัยใดๆ วันที่สองขณะนั่งสมาธิเสร็จแล้วจึงออกไปเดินจงกรมอยู่ในบริเวณวิหารร้าง สถานที่พักนี้อยู่ห่างหมู่บ้านที่จะไปบิณฑบาตประมาณแปดสิบเส้น จึงได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่าเราจะไม่ฉันจังหันถ้าไม่มีคนมาส่งถึงที่ ในคืนวันนั้นรู้สึกว่าปวดท้องอย่างแรง ในท้องมีลมรบกวนตลอดเวลา พอเวลาใกล้รุ่งประมาณตีห้าเศษ ได้ยินเสียงดังฮึดฮัดฮึดฮัดข้างวิหารร้าง ครั้งแรกนึกว่าเป็นเสียงเสือ แต่ฟังฟังไปคล้ายเสียงคน แต่ดอยด้านนั้นมันชันมาก ถ้าเป็นคนจะปีนขึ้นมาก็พอปีนได้ แต่ต้องเป็นคนหนุ่มมีร่างกายแข็งแรง ถ้าจะปีนลงรับรองว่าลงไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นจะมีใครขึ้นมาได้หนอ นึกนึกสงสัยอยู่ในใจ แต่ยังไม่กล้าออกจากมุ้งกลด รอจนสว่างจึงได้ลุกออกจากมุ้ง เดินออกมาข้างนอกวิหารร้าง ได้พบหญิงชราคนหนึ่ง อายุประมาณเจ็ดสิบปี นั่งท่าเทพนม ในมือถือข้าวห่อใบตองมาหนึ่งห่อ แล้วนางก็กล่าวด้วยน้ำเสียงใสๆว่า ขอใส่บาตรหน่อยพระคุณเจ้า นางใส่บาตรพร้อมทั้งถวายยาให้สองอย่าง หนึ่งเป็นรากไม้ อีกอย่างหนึ่งเป็นเปลือกไม้ พร้อมกล่าวด้วยเสียงนุ่มนวลอีกว่า ขอให้ท่านใช้ยานี้ฝนกิน พร้อมกับอธิษฐานเอา แล้วจะหายปวดท้องเอง นางสามารถรู้ว่าเราปวดท้องได้อย่างไร ในเวลาเช้ามืด แก่เฒ่าขนาดนี้ปีนป่ายขึ้นมาถึงยอดดอยอันไกลแสนไกลได้อย่างไร เรายิ่งคิดยิ่งงง ขณะนั้นเรากำลังถือเคร่ง จึงไม่กล้าสนทนาอะไรเลย เพราะนางเป็นผู้หญิงที่มาเพียงลำพัง หากสนทนาถือว่าผิดพระวินัย เพราะเป็นที่ลับหูลับตาผู้คน พระภิกษุอยู่กับสตรีโดยลำพังไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดไม่สนทนา สำรวมกาย วาจา ใจไว้เป็นดี พอรับบิณฑบาตแล้วก็ฉันข้าวเหนียวแดงหนึ่งก้อนและยาสองชิ้นนั้น เสร็จแล้วก็ให้พร แกก็ลากลับเดินหายวับลับสายตาไปทางทิศตะวันตกของดอย ซึ่งเป็นแนวเขาที่มีหน้าผาสูงชัน ทางเช่นนั้นมิใช่ทางสัญจรไปมาของมนุษย์แน่นอน โรคปวดท้องที่เป็นอยู่หายขาดโดยฉับพลัน ร่างกายที่อ่อนล้าก็มีเรี่ยวแรง นี่เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากอานุภาพของพวกกายทิพย์ เทวดา พรหม และสัตว์เดรัจฉาน ทำบุญได้หรือไม่ โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง ถ้าได้ฟังใครเขาพูดว่า สัตว์เดรัจฉานทำบุญไม่ได้นั้นไม่จริง อย่างเช่น เอราวัณเทพบุตร ท่านเป็นช้างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาฆมานพ ใช้แบกไม้ ดึงไม้ ลากไม้ เอาสร้างศาลาเป็นสาธารณะ ตายจากความเป็นช้าง ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนามว่า เอราวัณเทพบุตร โกตุหริกะ คนยากจน หนีภัยโรคระบาดไปสู่บ้านกตุมพี ขอข้าวเขากิน ท่านกตุมพีให้คนรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วน ของโกตุหริกะส่วนหนึ่ง และภรรยาส่วนหนึ่ง ภรรยาให้สามี คือโกตุหริกะกินก่อน เมื่อเห็นสามีกินหมดชามแล้วยังไม่พอ เธอก็ส่งส่วนของเธอให้กินอีก ขณะที่กินข้าวอยู่นั้น สุนัขตัวเมียที่ท่านกตุมพีเลี้ยงไว้ใกล้ชิด และท่านก็กำลังกินข้าวอยู่ กินข้าวมัทุปายาตราคาแพงมาก ท่านแบ่งใส่จานให้หมาตัวเมียที่น่ารักที่หมอบอยู่ใกล้ๆ โกตุหริกะคิดในใจว่า หมาตัวนี้มันดีกว่าเราซึ่งเป็นคนมาก คำว่าข้าวมัทุปายาตแม้แต่เศษของเล็บเข้าไปแตะก็ไม่เคยได้พบ เธอนึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกิน เธอกินข้าวหมดชาม หลังจากนั้นเกิดอาการลมกำเริบ คืออาหารไม่ย่อยขาดใจตายลงไปเวลานั้น เมื่อขาดใจตายไปแล้ว จิตหรือกายในหรืออธิสมานกายไม่ได้ตายไปด้วย เมื่อสิ้นลมปราณหายใจหมดไปปั๊บ กายในมันออกจากกายเนื้อเข้าสู่ครรภ์สุนัขทันที ไม่นานก็คลอดออกมาเป็นหมาโทน การที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัข สุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสต่อไปว่า หลังจากที่เขาเกิดเป็นสุนัขแล้ว เป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านคหบดีรักมาก เวลาจะไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าก็นำสุนัขแสนรู้ไปด้วย บางคราวก็ใช้สุนัขตัวนี้ไปนิมนต์แทน การนิมนต์ของสุนัขก็เห่าบ้าง หอนบ้าง แสดงสัญญาณ จุดใดที่เคยเห็นท่านเศรษฐีคิดว่าจะมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ และตีพุ่มไม้ให้ตกใจหนีไป สุนัขตัวนี้ก็จะจำไว้ เวลาไปเองตามลำพัง ไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้าง หอนบ้าง เป็นการกระโชกให้สัตว์ร้ายหนีไป ต่อมาเมื่อเวลาใกล้เข้าพรรษา พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไปลาท่านคหบดี ขอไปจำพรรษาที่ภูเขาคันธมาศ สุนัขตัวนี้มันรักพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก มองดูพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไป พอพ้นสายตาของมัน มันก็ขาดใจตายทันที พอดีกับวาระของชีวิตเข้ามาถึง อาศัยที่มีความเคารพรักจริงในพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงบันดาลให้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก มีนามว่าโคสกะเทพบุตร รวมความว่าสัตว์เดรัจฉานก็ทำบุญได้ เทวดาหรือพรหมก็ทำบุญได้